พี่ชาย พี่ชาย
ครับ
ขอยืมรถหน่อยดิ
ไม่ใช่รถผมอันนี้รถเพื่อนผมมัน
เอาไปจกยาแล้วนึงเดี๋ยวมาคืน
อะไรนะ
เอาไปขนยา
ได้เดี๋ยวผมจะไปงานร้านเลยเดี๋ยวผมจะไปงานร้าน
โอเคงั้นขอยืมกันนะเดี๋ยวมาคืน
ผมไม่ได้
นะ ไปด้วยกัน
ได้
ไอสัตว์พี่ชนกูขนาดเนี้ยกูจะตายเอาพี่มียาปะเนี่ย โอ้โห แม่งไม่เอาซองกูสักบาทเลยไอ้สัตว์ แม่งเอ้ย พี่เอ้ยพี่ชนผมทำไมอ่ะชนแล้วตั้งแต่ตายเนี่ย เอาพี่ชายชนผมก่อนนะพี่ชายชนคนนะพี่ จะทำแบบนี้ได้เปล่าอ่ะ อย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใครเข้าใจ ไหม แม่งมีแต่พวกวัยรุ่นเบียวว่ะไอ้เหี้ย ชนกูก่อนแท้ควายพาชนกลับรับไม่ได้เด็กเหี้ยจอกจัด เปิดคลิปแล้วไอ้เหี้ยมึงซ่ากูมากเหรอ จะให้กูเล่นแบบ GTA Roleplay หรือว่าจะให้กูเล่นแบบ GTA V ถ้ามึงอยากได้แบบ GTA V อะกูจัดให้มึงได้เสมอไอ้สัตว์ มาเลย อย่ามากูให้มันมากนะ เติมมันวะนะเด็กไม่ต้องการเนี่ยเด็กไม่ต้องการเนี่ยเฮียต้องการเนี่ยพวกนี้ต้องการเนี่ยอยากรู้จักก็อยากจะทักทายอะ แก้มือเหรอได้ดิโถแก้มืออยู่แล้วอะแม่งชนกูก่อนอะไม่ให้กูแก้ได้ไงอะวันนี้เรามาตบพวกเบียวนะครับสวัสดีทุกคนนะที่รับชมผมอยู่ถามว่าผมลั่นขนาดไหนต้องรอรับชมคลิปนี้แล้วคลิปนี้จะถูกปล่อยไปในวันที่ 29 นะครับหรือว่าวันที่ 30 นะฮะคลิปนี้เป็นคลิปที่กำลังเดือดในไวรัลแห่ง GTA เพราะผมจะทำสิ่งที่ไม่คาดคิดอีกหลายอย่าง เอากับกูว่ามึงอะไอเสี่ยว แม่งแขนไป พบ รถกูแม่งเป็นต่อด้วยเพราะว่ารถกูใกล้พังครับ แต่ไม่เป็นไรครับเราต้องใช้ step ที่เรามีอยู่ทุกวันในการเล่นในแต่ละวันนะโอเครถแม่งเหินแล้วหนึ่ง เราหาซอยเลี้ยวครับปุ๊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 บแอบก่อนครับทุกคน โอเคมันไปทางขวาแล้วครับเราตบซ้ายครับ โอเคครับแค่นี้ก็รอดแล้วครับ ไปต่อครับ ผมไปอู่ดีกว่าวะไปอู่ซ่อมรถไปเลยอันนี้ใช่ปะขัดต้มขาไปหาซื้อไปหายืมกล่องซ่อมเขาด่ะไอ้พวกนี้ครับเรามาตบตัวเบียวครับนะไอ้พวกเบียวก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับแม่งก็เสียบๆไปวันๆนะฮัลโหลพี่ชายครับมีกล่องซ่อมไม่ยืมไหมครับพี่ชายสุดหล่อขอยืมสักกล่องได้ไหมครับพี่โอ้ขอบคุณมากเลยครับพี่ชายขอบคุณนะครับอย่างเงี้ยนะครับเราก็ปราบเปลืองได้แล้วครับเราสามารถซ่าได้ตลอดเวลาครับแล้วตอนนี้เราเหมือนว่าข้างหลังมีรถอะไรที่ไม่ใช่พึงประสงค์ตามกูมาปะ ชนหาพ่อมึงเลยครับพี่ไอ้เหี้ย จะเรียนหาแม่มึงเหรอขอโทษนะพี่ชายผมเมื่อกี้ผมด่ามันไอ้พวก snipe แม่งโคตรกระจอกอะ snipe มาชนแค่เนี้ยแม่งติ่มจัดไอ้เหี้ยขอเน้นๆได้ป่ะไอ้เหี้ยในการที่มึงจะเล่น GTA อะมันต้องอย่างนี้ไว้น้อง ถ้ามึงเป็นตัวอย่างให้ดีแต่เด็กไม่ได้อะต้องอย่างนี้ต่อเนี่ยไอสัตว์อะไรเงี้ยเขาเล่นกันอย่างเงี้ย GTA V อะ เนี่ย สัตว์รู้จักเปล่า ไม่มีก็คงต้องดีสักวัน ตามลายแน่นอนครับ โดยเสี่ยวไล่ยิงว่ะ รถแม่งแรงจัดเลยเสี่ยวเนี่ย ต้องอยู่นิ่งๆเว้ย เราต้องอยู่นิ่งๆเห็นปะ แค่อยู่นิ่งๆมันก็ไม่เห็นเราแล้วครับ ความโง่ครับ ความโง่ความฉลาดมันต่างกันครับ คือการพรางตัว เหมือนกับอีกัวน่าที่พรางตัวในต้นไม้ครับ สไนป์เหรอ ไอพวกนี้แม่งเด็กน้อยครับโง่ครับจริงๆคืออย่างแรกเลยคือโง่ครับ แม่งไม่เช็คไงแม่งไม่เช็คพุ่มมาโดนงูฉกได้นะ你好你好你好
อ่าฮะ
你好你好我很好
ค่ะนี่ฮาวค่ะ
你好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 อ้าว ตายเลยสัตว์หนีห่ากู你好你好ใครเนี่ยใบเหรอ ใบปะ你好นี่ฮาว นี่ฮาว我很好 เอาคนจีนไง ไม่เหมือนตรงไหนวะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยวันนี้วันนี้ตรุษจีนเนี่ย อั่งเปาไม่มีงั้นเอาส้นตีนไปก่อน นี่ฮาว นี่ฮาวมา นี่ฮาว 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 你好吗？你好，
ฮะ
你好，你好，ฮะ你好，你好，你好， Hello จำกันได้บ่ อะไรวะไอ้เหี้ย แม่ง มันไม่รู้จักตัวจีนเหรอวะ นี่ฮาว เหมือนหมาเหี้ยอะไรกระทืบให้นี่ฮาว นี่ฮาว
ว่าไงคะ
นี่ฮาว
ว่าไงคะ
นี่ฮาว我很好
ฮะ
你好我很好
คืออะไร
เอาน้องเองไม่เห็นเหรอมันจีนน่ะ ตัวจีนไง
ทำไมคะ
นี่ฮาวอ่ะ
อ๋อ อ๋อนึกว่าก็ว่าพูดอะไรค่ะนี่ค่ะ
นี่ฮาว
นี่ค่ะค่ะ
นี่ฮาวไหม
ทำไมคะจะแจกอั่งเปาเหรอคะ
นี่ฮาว นี่ฮาว
จะแจกอั่งเปาเหรอคะ
อ่ะฮะ
กิฟมาID 56561ค่ะ
你好你好你好
คืออะไรคะ
我很好ไอสัตว์เหมือนแมวเพราะว่าแม่งบอกกูเสียงเหมือนหมานี่จบละไอ้เหี้ย我很好你好吗？再见再见谢谢老师谢谢老师
ID 561ค่ะ
谢谢谢谢老师
ID 561
ได้เลยจัดอังเปาให้งามๆ你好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 吗ไม่ต้องหนีห่าวหรอก กูว่าคนนั้นน่ะหนีเหอะ <laughs> เจอจีนปลอมกูไปหน่อยไอ้สัตว์ 大家大家谢谢你好你好吗你好吗我很好你好你好吗อะไรอะ ดาวเหรอ มีดาวเป็นล้านดวง你好你好吗大家大家我是启明你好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 吗
อั่งเปาตัวตัวไก่
ตัวตัวกาตัวตัวกา你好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 吗你好你好
那你妈。
เช่าหนีมา เช่าหนีมาเหรอ เช่าหนีมา เช่าหนีมาเช่าหนีมา เช่าหนีมา เจ้าหนีมา เช่าหนีมาเช่าหนีมาเหรอ เช่าหนีมาเหรอ fuck you fuck you father you dead father you dead yeah father you dead ไอ้เขียวรถไปดิเขียวรถไปเดี๋ยวพี่เองไอ้เขียวรถไป เอ้你好โอ้ no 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 大家好大家好 no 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 โอเค โอเค大家好 no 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 no
เป็นไรครับเป็นไรครับ
โดนด่าแม่ขนาดนั้นเป็นไรครับ Father you dead fuck fuck fuck
เป็นไรอะครับ อ๋อ
Mother you dead fucking bullshit Father you dead
เดี๋ยวครับ เอาอีกครับ
yeah father you dead no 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 you ด่าแม่ไอ้ก่อน you ด่าแม่ไอ้ก่อน you ด่าแม่ก่อนอ่ะ you ด่าแม่ไอ้ทำไมอ่ะ you ด่าแม่ก่อนนะ พอไอ้ด่ากลับ you รับไม่ได้เหรอ 我很好，大家好。
ด่าใครก็ได้ด่าแม่ผมไม่ได้ครับห้ามด่าแม่ผมเข้าใจไหมห้ามด่าแม่ผมคุณด่าแม่ผมไม่ได้ครับ คุณด่าแม่ผมทำไมผมทำอะไรให้คุณผมทำอะไรให้คุณยังครับคุณด่าแม่ผมทำไมครับพี่ ด่าแม่ผมทำไม ต้าเจียหาว ต้าเจียหาวต้าเจียวหาว ต้าเจียวหาว ต้าเจียวหาว ฮัลโหลอีป้าครับห้ามด่าแม่นะครับที่เนี่ยเข้าใจเปล่า ตอนนี้มึงด่าแม่นะครับอีป้า ไม่ได้นะครับอีป้าเข้าใจเปล่า ชนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ชนหนีไม่ได้ ติดเลยสัตว์ ต้องชนจากข้างหน้า เออสวย ชนไงก็ได้ให้ตูดมันออกมาเออสวย โหลป้าครับป้าครับคือป้าด่าแม่ผมก่อนนะป้า
พี่ ใครด่าครับพี่อะมาด่าหนูก่อน
อะไรอะไรครับผมบอกหนีห่าคุณบอกอะไรเมื่อกี้ภาษาจีนอ่ะ
ใครพูดครับ
โอ้โหใครพูดนะครับผมยังมีโกโปรเลยครับพี่ด่าแม่ผมอ่ะ
ใช่ ลงไม่ได้อะ
มาด่าแม่ผมกับพี่ชายอีป้าสองตัวนี้มาด่าแม่ผม
ไอ้จอร์ดจอร์ดนี่หว่า
เออมันด่าแม่กูก่อนมันพูดภาษาจีนด่าแม่กูเว้ย แล้วมันมาเสแสร้งต่อหน้าผู้ชายเฮียบอกว่าไม่ได้ด่ากูตบแม่งเลยเดี๋ยวกูตบอีป้าฟันร่วงเลยเฮีย
จอร์ดใจเย็นจอร์ดใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มันด่าแม่กูเว้ยกูไม่เย็นหรอกไอ้เฮียแม่มึงตายเหรอไอ้ควายด่าแม่กูก่อนน่ะไอ้โง่ ว้าว ว้าว จัดการอีป้านะไอ้ป้าดมพยา ป้าเอ้ย ป้ามันจะเอากูอะหลบดิพวกหลบดิ ป้าเอากูอะป้าทำกูก่อนนะพวกมึงอะทำกูก่อนนะทำกูก่อนนะ เอากูใช่ไหมเอากูใช่ไหม หลับสองสยองศพ <laughs> โดนแบนเลยเฮีย เลื้อนอะไรอ่ะผมเลื้อนอะไรมาด่าแม่ผม